This is the Standard Podcast. Are you okay?
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังฝันอธิษฐานกาญจนพงศ์นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์รายการพอดแคสต์ Are You OK แล้วก็คิดว่าหลายคนคงคุ้นเสียงฝันแล้วเหมือนกัน เพราะว่าแวะเวียนมาหลาย episode มาก ถ้าใครฟัง episode นี้คิดว่าน่าจะได้ยินคุณภาพเสียงที่เปลี่ยนไป เพราะว่าเราก็ดำเนินนโยบายที่อยากให้ทุกคนมี social distancing ก็คือ อยู่ระยะห่างกัน แล้วก็ยังเป็นการ work from home อยู่ ฝันก็เลยใช้วิธีการไม่ได้ชวนพี่ดุจดาวเข้าห้องอัด แต่ว่าวันนี้เราอัดผ่านโปรแกรมที่ออนไลน์ระหว่างกัน แต่เราก็ยังอยู่กับพี่ดุจดาววัฒนประกรณ์ขอเสียงพี่ดาวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นดีจังเลยแปลกไปสารภาพจะเป็นพอดแคสต์
แปลก
EP ที่ ดาวไม่รู้ว่าผู้ฟังจะรู้สึกต่างออกไปไหมแต่สำหรับดาวที่นั่งคุยกับฝันโดยที่ไม่ได้อยู่ในห้องอัดไม่ได้เห็นหน้าฝันก็น่าสนใจนี่ดาวนึกว่าชีวิตช่วงนี้แค่ย้ายแพลตฟอร์มมาทำงานออนไลน์คุยกับลูกค้าผ่านออนไลน์ ก็ว่าแปลกแล้วอันนี้ <laughs> ผลักไปอีกขั้นหนึ่ง
พี่ดาวคิดว่าความเคยชินที่เราจะต้องทำอย่างเงี้ยมันจะอยู่กับเราไปอีกนานไหมฮะมันจะกลายเป็นแบบมันจะกลายเป็น new normal เหมือนที่เขาพูดถึงที่เขาฮิตๆพูดถึงกันหรือเปล่าว่ามันจะคือ ความปกติใหม่
เรานะเป็นคนไม่เชื่อเรื่องคำว่าปกติเท่าไหร่ เราจะไม่ค่อยรู้สึกว่า ในแต่ละวันมันปกติเราคิดว่ามันก็มีความแตกต่างหลากหลายไปในทุกวันแต่เข้าใจว่าที่เขียนว่า new normal หรือพูดว่า new normal เป็นไปได้คือมันก็การทำงานมันจะไม่เหมือนมันไม่มีแบบแผนเหมือนเดิมทุกอย่างมันต่างออกไปแล้วแหละเป็นไปได้นะว่าหลังจากนี้ที่ตอนแรกๆหลายคนอาจจะเฝ้าฝันว่าเดี๋ยวมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมคือ มันไม่เป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วแน่ๆนี่คือสิ่งที่เรารู้กันแล้วหลายคนอาจจะแบบกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แต่จะไม่กลับไปแล้วเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วแล้วจะไปสร้าง normal ใหม่ก็ใช่แต่ว่าพูดแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรเราเห็นด้วย
ใช่ ค่ะแต่ว่า
ฝันว่าเป็นยังไงอ่ะ
ฝันว่าสิ่งที่น่าจะเป็น new normal ใหม่น่าจะเกิดขึ้นหลายอย่างในหลายๆภาคส่วนแหละทั้ง การเงินวิถีชีวิตประจำวัน ธุรกิจการลงทุน หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าฝันว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าจะเปลี่ยนแน่ๆก็คือ วิธีการทำงาน ฝันเชื่อว่าภายในระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนได้มีประสบการณ์ work from home กันมาส่วนใหญ่เนาะบริษัทส่วนใหญ่น่าจะให้
ใช่
work from home กันแล้วก็การ work from home เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นหนึ่งใน new normal ใหม่ของหลายๆบริษัทเพราะหลายบริษัทเล็งเห็นว่าการทำให้พนักงานทำงานที่บ้านเนี่ยก็ สามารถที่จะประหยัดต้นทุนค่าน้ำค่าไฟ ยังสามารถประชุมกันผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์อย่าง Zoom หรือแม้แต่ฝันกับพี่ดาวที่อัดพอดแคสต์กันอยู่ตอนนี้ครับก็ยังอยู่กันต่างที่โดยที่แบบไม่จำเป็นจะต้องเข้าออฟฟิศเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการทำงานที่บ้านหรือที่เขาเรียกติดปากกันว่า work from home น่าจะเป็น new normal ใหม่ของการทำงาน ซึ่งจากประสบการณ์ work from home ของใครหลายคน คิดว่าแต่ละคนน่าจะมีปัญหา แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าการ work from home เป็นสิ่งที่ราบรื่นและเป็นสิ่งที่น่ารื่นรมเหมือนที่คิดไว้ว่าฉันไม่ต้องเดินทาง ฉันไม่ต้องไปเจอรถติดหรือว่าฉันสามารถนั่งทำงานที่บ้านไปได้
อืม
ภาพนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะคนที่อยู่รอบตัวฝันหลายคนมีเสียงสะท้อนว่าการทำงานที่บ้านจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับบางคนก็โอเคนะครับเขาสามารถจัดการได้
อืม
แต่ว่าสำหรับบางคนน่ะเขารู้สึกเครียดแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เหนื่อยมากกว่าปกติ หลายเสียงพูดตรงกันว่าการทำงาน work from home เนี่ยเหนื่อยกว่าการทำงานที่ออฟฟิศด้วยซ้ำ
อืม
จริงๆแล้วการ work from home เนี่ยมันเหมือนการเอาพื้นที่ทำงานกับพื้นที่ส่วนตัวมารวมไว้ด้วยกัน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลที่ทำให้คน
อืม
รู้สึกเครียดหรือรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกหนักกว่าปกติมันเกิดขึ้นได้ไหมคะพี่ดาว
มันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าปกติเราเคย มีความเข้าใจว่าบ้านเป็นสถานที่พักผ่อนผ่อนคลายเป็นอะไรก็ได้ยังไงก็ได้แต่พอมันมาทับซ้อนด้วยบทบาทของที่ทำงานด้วยกัน บางทีแล้วแบบการเริ่มต้นมันแบบฉับพลันมากอะคือความเปลี่ยนแปลงมันมารวดเร็วไอ้ร่างกายที่มันเคยชินไว้แบบนึง มันเคยมีการรับรู้แบบนั้นมันก็ไม่เข้าใจคือจริงๆมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นร่างกายมันก็จะมีความเครียดอยู่แล้วนะ โดยที่มันอาจจะไม่ได้เป็น work from home มันอาจจะเป็น work from อะไรก็แล้วแต่ร่างกายมันแบบแล้วแต่มันต้องทำ task เดิมต้องทำงานคล้ายๆเดิม มันก็มีความเครียดเบาๆเกิดขึ้นได้อยู่แล้วคราวนี้พอมันขยับเข้ามาในบ้าน ที่ซึ่งเอาจริงบ้านแต่ละคนก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันด้วย บ้านบางคนไม่มีพื้นที่ส่วนตัว การนั่งทำงานนี่ต้องนั่งในที่ที่แบบ เห็นแม่ยังเป็น background หลังจากจอคอมไปอ่ะยังเห็นแม่กรอกน้ำอยู่เลยยังเห็นแม่แบบ เดินไปเดินมาแบบเนี้ยคือไอ้สิ่งที่แบบเขาจะต้องรับประมวลสารเข้ามามันเป็นทั้งภาคเวอร์ชันงานแล้วก็เวอร์ชันบ้านมัน information มันเยอะมาก
มันเหมือนกลายเป็นว่าเราเอาสองโลกมาซ้อนกันอย่างเงี้ยป่ะแล้วเราก็รวมกันโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยป่ะฮะพี่ดาว
อืมอืม ใช่ใช่แล้วข้างในบทบาทมันก็อาจจะแบบว่าตีกัน หรือเปล่าอันนี้คือเราไม่พูดเหมารวมสักอย่างนะเพราะว่าแต่ว่าจริงๆแต่ละคนก็จะมีต้นเหตุความเครียดที่มาแตกต่างกันแต่การมาซ้อนทับกันแบบนี้จริงๆมันมีหลายสาเหตุเหมือนกันอาจจะไม่ใช่สาเหตุเดียวคือหลายคนอาจจะแบบซ้อนทับแล้วมันเครียดยังไงฉันไม่เห็นเข้าใจเลยบางคนก็ไม่เป็นบางคนก็แบบแค่ซ้อนทับแค่ต้องนั่งทำงานที่บ้านก็เครียดละเพราะอะไรนะเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเช่น หนึ่งจากเดิมออฟฟิศบางคนใช้คำว่าบางคนนะเขาสามารถ มีกระจกมีอะไรให้พอเห็นฟ้า ยังได้เดินไปทำงานเดินทางไปทำงานระหว่างวันเนี่ยเขายังได้มีโอกาส connect กับสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติเช่นคือท้องฟ้าบ้างอากาศข้างนอกบ้างต้นไม้บ้างแต่พออยู่ในบ้านบ้านบางคนที่จัดตั้งทำงาน ไม่มีหน้าต่างเลย มันเป็นมุมที่แบบเราไม่เห็นท้องฟ้าเลย เราไม่ได้เห็นต้นไม้เลย เราไม่ได้เห็นคือการขาด connection หรือขาดการเชื่อมโยงกับธรรมชาติมันก็ส่งผลทำให้ เกิดความเครียดคือมันหายไปอ่ะคือเดิมเรามีวิถีชีวิตที่เราไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าไอ้สิ่งรอบตัวเรามันมีผลกับตัวเรามากแค่ไหนแล้วตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม ร่างกายมันก็ ต้องปรับสมดุลใหม่ หรือ บางทีเวลาหน้างานบางคนเวลาเขานั่งที่ออฟฟิศเนี่ยเขานั่งกันหลายคนเขาอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยว่าจากเดิมเขาอาจจะเขียนงานไปสัก15นาทีเขาก็จะแหงะหน้าไปหาเพื่อนที่นั่งอยู่แบบห่างๆว่าแบบเฮ้ยกินอะไรกันอ่ะ กลางวันกินอะไรดี เฮ้ยเมื่อวานไปดูอันนี้มาเฮ้ยอันนี้เจ๋งคือมันมีการเหมือน มีการได้พูดคุยมีการได้มีการเชื่อมโยงกับ human คนอื่นๆมี human connection เล็กๆเป็นเบรกรายทางแต่พอ work from home อ่ะไม่มีนะก็นั่งเต็มที่
มันคือการนั่งต่อกับตัวเองอย่างเดียวอย่างนี้เลยป่ะพี่ดาว
ใช่หรือว่าถ้าจะประชุมกันก็อาจจะเป็นได้ครั้งคราวแต่ว่ามันไม่ได้มีคนข้างๆที่แบบคอยแบบบางทีเราคุยกับเพื่อนอ่ะใช่ไหมเวลาเราทำงานอยากคุยก็คุยเจออะไรเราก็แบบได้สื่อสารได้แชร์ออกเลยแต่นี่เรานั่งอยู่คนเดียวฟังก์ชันนั้นหายไปฟังก์ชันนั้นคือการคลายเครียดเล็กๆนะระหว่างวันตอนที่เราอยู่ที่ออฟฟิศโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วร่างกายของเราก็อาจจะแบบสมดุลแบบนั้นว่า มันมีแบบ release เรื่องไม่พอใจเรื่องที่อยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ยออกไปเรื่อยๆหรือขาดแบบสังคมอ่ะแค่นี้ก็เครียดแล้วคือปกติโหมดของบ้านเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่เล็กมากสำหรับบางคนแล้วก็ไปโหมดแบบ hang out กับที่ทำงานกันได้เดินไปซื้อชานมไข่มุกกับเพื่อนในแผนกนี่คือแบบเป็นกิจกรรมเยียวยาต่อวันได้นั่งกินข้าวกลางวันแล้วก็เมาส์1 2 3 4 5 หรือการได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆสิ่งนั้นน่ะมันทำให้เขาคลายเครียดไปแล้ว แต่พอสิ่งนี้มันหายไปแล้วมันไม่มีอย่างอื่นมาแทนนะคะมันก็ทำให้เขาเครียดได้ง่าย
เพราะฉะนั้นเท่าที่ฝันจับใจความจากพี่ดาวได้เนี่ย
อืม
คือการ work from home เนี่ยสามารถเกิดความเครียดได้แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสาเหตุจากความเครียดไม่เหมือนกันซึ่งแต่ละคนเนี่ยน่าจะต้องไป explore ของตัวเองว่า
อืม
สาเหตุอะไรที่ทำให้เราเครียดได้บ้างเช่นที่พี่ดาวยกตัวอย่างขึ้นมาเช่นหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าโลกการทำงานหรือโลกส่วนตัวมันเหลื่อมล้ำหรือมันทับซ้อนกันสองบางคนอาจจะรู้สึกว่าโดนรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวสามคือขาดสังคมขาดสังคมในที่นี้คือเวลาเราทำงานที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้มีเวลาหันไปเมาท์มอยกับเพื่อนหรือว่าแล้วก็ซึ่งไอการชิดแชทนั้นน่ะมันคือการผ่อนคลายหรือว่าการแบบปลดปล่อยความเครียดออกโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่าด้วยความที่ร่างกายมันชินอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วแล้วอยู่ๆพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ต้องมาอยู่กับตัวเอง
ชิดแชทอืมอืม อืม อืม
100% ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เกิดความเครียดได้หรืออาจจะมีสาเหตุความเครียดอื่นๆจากที่บ้านก็ได้เช่น บางคนรู้สึกว่าบ้านไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะเหมาะทำงานตั้งแต่ต้นการเครียดก็อาจจะเกิดจากการแบบเปลี่ยนแปลงปรับสภาพพื้นที่การทำงาน
อืม อืม
บางคนไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับพ่อกับแม่ต้
อืม
องสวมบทบาทหลายหัวโขนอยู่ตลอดเวลาทั้งดูแลพ่อแม่ด้วยทำงานไปด้วยแสดงว่าความเครียดมันเกิดจากหลายสาเหตุ
ใช่ ใช่
ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่ดาว
ใช่ใช่มันเกิดจากหลายสาเหตุมากๆเลยลองถ้าให้ง่ายๆก็คือจากเดิมเนี่ย เรามีงานเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดความเครียดแต่ด้วยความที่การที่เราจัดตารางแบบเดิมนะมันเหมือนมันมีกลไกที่จะคลี่คลายความเครียดให้เราอยู่ในตัวจนเราเจอจุดที่เราสมดุลจนเรารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันปกติเรียบง่ายเหลือเกิน คราวนี้พอเราถูกขอให้มีความเปลี่ยนแปลงกิจกรรมหลายอย่างมันถูกถอดออกไป ซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นน่ะจริงๆมันเป็นตัว balance ให้เราไม่เครียดพอมันไม่มีกิจกรรมเหล่านั้นร่างกายเรามันก็เลยไม่มีฟังก์ชันคลายเครียดมาให้เราเราก็เครียดขึ้นมาจนกว่าเราจะจัดการใหม่เติมสิ่งที่คลายเครียดเราแบบใหม่ใน
อืม
setting นี้ นี่คือก็เลยจำเป็นว่าต้องลอง observe ตัวเองว่า เราจากปกติตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเป็นยังไงอย่างล่าสุดเราทำ online session คนที่คุยกับดาวเนี่ยเขา รู้สึกเขาเครียดมากเลยเราก็บอกว่าโอเคเรายัง support อะไรไม่ได้จนกว่าเราจะถามว่าปกติแล้วเนี่ยตอนเช้าก่อนไปทำงานทำอะไรระหว่างวันนั่งทำงานยังไงตอนเย็น หลังเลิกงานทำอะไรเสาร์อาทิตย์ทำอะไรโหค้นพบว่าปกติเสาร์อาทิตย์จะไปลงงานวิ่งตอนเย็นวิ่งทุกเย็น ทำงานนั่งกันแบบกับคนในแผนกเป็นรังผึ้งแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เห็นท้องฟ้าชั้นอยู่ชั้นสูงๆแล้วก็มีเพื่อนสามารถคุยด้วยตลอดเวลาเมาส์กันทุกประมาณ 10-15 นาทีเรื่องสั้นๆเล็กๆแล้วแบบโอเค รู้ไหมว่าทุกอย่างที่ทำไม่ได้ตอนนี้มันมีฟังก์ชันหมดเลยเพราะฉะนั้นหาวิธีอื่นมาเติมฟังก์ชันวิ่งก็คลายเครียดตอนนี้ไม่มีวิ่งแล้วความเครียดตรงนั้นจะคลายยังไง ต้องหาอย่างอื่นมาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขานั่งอยู่ที่บ้านแบบไม่มีหน้าต่าง แล้วแบบโห
อืม
ไม่แปลก
แสดงว่ากิจวัตรของเราที่เราถูกทำให้รู้สึกว่าสมดุลน่ะแล้วมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันถูกซอยออกแล้วมันไม่สามารถทำที่บ้านได้แล้วมันขาดหายไปเนี่ยอันนี้นี่แหละที่แบบหลายคนทำให้เครียดโดยไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แม้แต่การหันไปเมาท์กับเพื่อนเรื่องละครเมื่อคืนหรือเรื่องซีรีส์เมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้มันล้วนมีผลกับสภาพจิตใจเราทั้งนั้นเลยถูกไหมพี่ดาว
มีหมดเลยมีหมดเลยแต่ว่าเราไม่เคยเห็นว่ามันสำคัญ เรามี connection กับธรรมชาติกับมนุษย์คนอื่นกับสังคมในโครงสร้างใหญ่กับตัวเองถ้าสิ่งเหล่านี้มันหายไป balance มันเสียอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ใหม่ในการที่เราจะมุ่งเข้าหา
อืม
new normal ก็คือหา new balance ด้วยขอร้อง นึกออกไหมคือ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เรา จำสมดุลนั้นได้อะแต่ว่าการได้มันมามันจะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เติมหรือไม่หาไม่ได้แล้วที่สำคัญคือการนั่งทำงานจากที่บ้านน่ะหลายคนต้องทำงานผ่านเทคโนโลยี การโฟกัสไปที่จุดจุดเดียวคือจอมันล้ามากการโฟกัสจุดเดียวมันเหนื่อยมากแล้วอันนี้คือประสบการณ์ตรงของดาวเหมือนกันดาวทำ session one on one แบบเจอ คน มาหาเนี่ยบางทีเราจะได้ยินเสียงพูดได้ฟังภาษาพูดและภาษาร่างกายเราเห็นได้ทั้งตัวเลยตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเราประมวลความคือร่างกายเราก็ประมวลความได้เข้าใจ พอเราต้องทำงานผ่านจอคอมเราเห็นคนได้แค่ครึ่งตัวบางคนแค่หน้าหรือบางทีมาเป็นแค่เสียงในการประชุมการที่เราจะต้องโฟกัสแค่จุดเล็กแล้วเอาข้อมูลให้มันได้ทั้งหมดเหมือนเดิม มันใช้พลังเยอะมากหรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่ดาวคุยกับฝัน แล้วข้างหน้าดาวเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นต้นไม้ไม่มีหน้าฝันดาวยังจินตนาการถึงฝันดาวก็ต้องใช้ energy ส่วนหนึ่งสมาธิส่วนหนึ่งจินตนาการว่าตอนนี้ฝันจะเป็นยังไง อะไรแบบมันใช้แรงข้างในเยอะมาก
อือฮึ
กิจกรรมที่เราถูกเรียกร้องให้ทำด้วยธรรมชาติ มันเหนื่อยมากกว่าเดิมอยู่แล้วการที่ต้องรวบรวม พลังทุกอย่างที่จะโฟกัสที่จุดจุดเดียวตลอดเวลา มันเหนื่อยมากอยู่แล้วจินตนาการถ้าสมัยก่อนเรานั่งประชุมกันในห้องประชุม เราอาจจะโฟกัสได้หลายจุดอะไม่หันไปมองก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คราวนี้พอแบบทุกอย่างมันอยู่ในจอเราต้องแบบเพ่งทุกอย่างมันเหนื่อยเพราะฉะนั้น เหนื่อยจากการกับธรรมชาติใหม่อันนี้คือทำงานผ่านจอ 100% สองก็คือค่ะเสียสมดุลเดิมมากไปกว่านั้นก็คือบางทีเราไม่ได้รู้ตัวว่าทุกๆวันแต่ละวันเวลาที่เราเคยเดินทางออกไปทำงานเนี่ย มันคือการ warm up แล้วก็การเปลี่ยนบทบาท จากโหมดหนึ่งไปสู่อีกโหมดหนึ่งหลายคนที่อาจจะไม่รู้ตัวว่าอยู่ที่บ้านน่ะคุณเป็นโหมดแบบคุณโหมดลูกสาวโหมดแม่โหมดภรรยาอะไรก็ว่าไป แต่ พอตื่นนอนปุ๊บมันจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรพิธีกรรมที่มันช่วยให้คุณค่อยๆปรับร่างนั้นเป็นร่างทำงานเช่นใส่ชุดทำงานแต่งหน้าหวีผมแต่งตัวแล้วก็เดินทางร่างกายมันก็ได้ exercise แบบทำความเข้าใจว่าเรากำลังค่อยๆมี transition จากโหมดหนึ่งไปสู่อีกโหมดหนึ่งมันมีขอบเขตชัดเจนว่าแบบ สิ้นสุดเวลาภรรยาแล้วตอนนี้ต้องมาเริ่มต้นเป็นเวลา ผู้ช่วยผู้อำนวยการอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมาเป็นผู้บริหารคือเราค่อนข้างอ่อนโยนกับร่างกายในการค่อยๆ transit ตัวเอง แต่พอทำงานที่บ้านเราไม่ได้ให้เวลาตัวเองมากพอที่จะค่อยๆเปลี่ยนโหมดหรือเราไม่มีพิธีกรรมอันนั้นบางคนยังสามารถ นั่งใส่ชุดนอนทำงานที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าคนในแผนกแบบสนิทกันไม่เป็นไรเห็นได้ฉันไม่ซี คือไอ้ประเด็นชุดนอนมันก็อันนี้ก็เป็นช้อยใครช้อยมันนะคะแต่ว่าการที่เราไม่ได้ถอดเสื้อหนึ่งตัวออกอาบน้ำใส่เสื้อตัวใหม่คือมันไม่มีเหมือนพิธีกรรมที่มันเห็นชัดเจนที่มันสื่อสารกับร่างกายเราว่า เรากำลังจะปรับโหมดเราก็เลยลากตัวเรา โหมดบ้านเนี่ยไปนั่ง perform task หรืองานของโหมดทำงานเราคือจริงๆเราอาจจะยังไม่ได้เข้าเป็นโหมดทำงานเลยด้วยซ้ำอ่ะ
จริงๆฝันค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับ transition mode ชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะ
อืม
โหมดของการอยู่คนเดียวโหมดของการอยู่กับเพื่อน
อืม
โหมดของการทำงานฝันรู้สึกว่าเหมือนเราใช้ self เราเคยคุยกันเรื่อง self เนาะพี่ดาวเนาะแล้วเหมือนเราแบบ
จ้ะ
self เราเอา self เราใช้โหมดคนละโหมดกัน
อืม
ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอมันทำงานที่บ้านอะเราก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยมันงงอะมันไม่รู้ว่าจะต้องเอาโหมดไหนประมาณไหน
อืม อืม อืม
ไปปะทะกับคนเหล่านั้นหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไงความงงนี่แหละจริงๆแล้วลึกๆมันคือความเครียดที่เรายังปรับตัวไม่ได้แล้วก็เรายังหาทางสร้างสมดุลใหม่ให้ชีวิตตัวเองยังไม่ได้มันก็เลยเกิดความเครียดขึ้น
อืม อืม ใช่
ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่หลายคนพูดถึงกันเยอะมากเลยเรื่องในการ work from home พี่ดาวว่าเฮ้ยค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เป็น introvert อย่างที่เราคิดว่าเราแบบเฮ้ยเราต้องเป็น
อืม
extrovert แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ฝันฟังพี่ดาวพูดมาแล้วเนี่ยคิดว่าการเป็น
อืม
introvert extrovert มันไม่ได้อธิบายการทำงาน work from home ได้ทั้งหมดถูกไหมพี่ดาว
แต่ว่าพูดแบบนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่จะคลาดเคลื่อนได้แหละเพราะว่า ไม่ว่าจะ introvert หรือ extrovert มันก็มีความต้องการที่จะได้ human connection แล้วก็ต้องการที่จะได้ social connection เหมือนกัน แต่ว่าความต้องการมากน้อยหรือใช้ไปเพื่อการอะไรมันก็ของใครของมันแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้แปลว่าคนที่เป็น introvert จะแบบไม่ได้ต้องการการไปเจอเพื่อนเลยนะเพราะฉะนั้นการที่เรายังแบบเฮ้ย
อืม
work from home นานๆแล้วแบบโอ๊ยอยากออกไปเจอเพื่อนอะเฮ้ยหรือเราเป็น extrovert แต่ว่าอันนี้มันจ้ำไปหรือเปล่าแต่ว่าเราเป็นหรือไม่เป็นมันก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นแหละแต่ว่าก็เราว่าก็มหัศจรรย์ดีแล้วที่เราค้นพบว่าเราต้องการการเชื่อมโยงจากมนุษย์ของคนอื่น
อืม
จังเลยเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่า พอเราอยู่บ้านอย่างเงี้ย รูปแบบมันไม่เหมือนเดิมแต่เรามานั่งเช็คได้ว่า เราเชื่อมโยงกับ environment นี้ยังไงคือจัดที่ทำงานไหมสิ่งแวดล้อม ทำที่บ้านก็จริงแต่ว่าทำมุมให้มันชัดเจนแม้ว่าโซนเนี้ยต่อจากนี้จะกลายร่างเป็นโซนทำงาน เราไม่ได้หมายถึงบ้านที่ต้องกว้างใหญ่ไพศาลนะเราขอแค่ corner หรือมุมเล็กๆอะ ที่แบบ
หรือพื้นที่อาจจะหมายถึงโต๊ะหนึ่งตัวที่วางอยู่
ไปจัดวาง ใช่ ใช่
ก็ได้ใช่ไหมพี่ดาว
ก็ได้ใช่เอาทำแบบนั้นแล้วจัดมันใช้คำว่าจัดมันอย่าให้มันเป็นยังไงแล้วก็เอาตัวไปแทรกลงแบบนั้นเพราะว่าถ้ามันเป็นยังไงนั่นคือบ้านมาก่อนเพราะฉะนั้นจัดมันเปลี่ยนมุมเอาของมาตั้งบางคนของที่จะทำให้สัมผัสได้ว่าเนี่ยฉันเป็นโหมดทำงานคือตั้งหนังสือ หนังสือที่แบบเกี่ยวกับงานของตัวเองmarketing เอยอะไรเอยหรือว่าจะเป็นที่ปรึกษาอะไรก็เอาหนังสือเหล่านั้นมาวางไว้บนโต๊ะ หรือบางคนก็ คือโต๊ะทำงานที่ของแต่ละคนที่ทำงานอ่ะมันจะมีการจัดวาง ทำคล้ายๆแบบนั้นจัดมุมทำงานที่เอื้อ ต่อการทำงานของตัวเองถ้าจัดวันนี้แล้วนั่งปุ๊บเฮ้ยไม่ work พรุ่งนี้จัดใหม่อย่าไปยอมแพ้แล้วสิ่งที่เรากำลังตามหาคือสมดุลเพราะฉะนั้นมันไม่เจอกันวันแรกโป๊ะเชทั้งหมดโอเค1 environment แล้วนะสิ่งแวดล้อมจัดซะเพื่อให้รู้สึก connect กับโหมดทำงาน2
ครับ
สมดุลจะกลับมาก็ต่อเมื่อเรายังมีโอกาสได้
นิ้วที่สอง
connect กับธรรมชาติบ้างจากเดิมที่เราเคยไปเห็นท้องฟ้า หรือว่านั่งทำงานไปเห็นท้องฟ้า แบ่งช่วงเวลาให้ได้แบบอยู่กับธรรมชาติบ้าง บางคนบอกโอ้โหมัน limit มากเลยอยู่คอนโดเอาคอนโดพอจะมีระเบียงให้ออกไปได้แบบนั่งเบรกกิน น้ำชาตอน 10:30 หรืออาจจะบางคนแบบเอาเลือกเอา ต้นไม้ไปสั่งต้นไม้มาเอาไว้ตรงโซนทำงานหรืออะไรแบบนี้ค่ะทำไงก็ได้ว่าอย่าให้ร่างกายเรามันขาดตัดขาดจากธรรมชาติ สัก 100% ไปเลยเติมเติมเติมมันก็จะช่วยแชร์ balance ด้าน connection กับธรรมชาติ
ข้อสาม
ข้อ3คือ
อืม
connection กับมนุษย์
อืม
อันนี้สำคัญมากเลยปกติเคยนั่งกัน 30-40 คนในชั้นนี้หายไปหมดเลยทำยังไงดี หาเบรกคุยกับเพื่อนบ้างก็ได้นะ มัน
คือแบบไม่ต้องแบบใส่หมวกเครียดว่าฉันต้องเป็นพนักงานที่ productivity ที่สุดด้วยการที่แบบไม่เมาท์เลยระหว่างทำงานไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหมพี่ดาว
ใช่ ไม่ต้องขนาดนั้น มีเบรกทักกับเพื่อนใน LINE หรือนัดเพื่อนคุยวิดีโอคอลสักทีละแบบ2นาทีอ่ะ3นาทีอะไรอย่างงี้ก็ไม่ผิดนะคือ productivity มันมักจะแย่ลงเมื่อเราทำงานแบบไม่มีเบรกแล้วยิงยาว บางทีเราซ
อืม
อยระหว่างทางให้มันเกิดความผ่อนคลายบางทีมันช่วยทำให้มี productivity มากกว่าแล้วสมดุลทางใจมันก็จะยังอยู่เพราะเรายังรับรู้ว่าเพื่อนเราเป็นยังไงยังมีคนฟังเรายังมีคนถามไถ่ ยังมีคนได้หัวเราะเอิกอากได้ยินเสียงมนุษย์เห็นหน้ามนุษย์ก็ช่วยได้มากนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าฝันอยากสรุปวิธีการเตรียมตัวเองเพื่อเข้า New Normal ใหม่ของการทำงาน Work from Home แล้วรู้สึกว่าอยากผ่อนคลายการ Work from Home ให้เครียดน้อยลงเนี่ยมันอาจจะเป็น3ข้อใหญ่ๆคือ1ลองปรับสภาพแวดล้อม แล้วก็ ลองไปเลยลองอย่างไม่มีถูกไม่มีผิดว่ามุมไหนองศาไหนไม่ว่าพื้นที่จะเล็กหรือใหญ่แต่มุมเนี้ยคือมุมทำงานของเราแล้วเราก็จะมีโหมดเนี้ยในการทำงานของเราก็ลองดู2คือลองสำรวจตัวเองว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเรามีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติยังไงบ้างสิ่งเหล่านี้มันขาดหายไปแล้วมันทำให้ชีวิตเราไม่สมดุลเราจะสามารถหาสมดุลใหม่ๆมาทดแทนยังไงได้บ้าง3คือการสำรวจว่าปกติแล้วเนี่ยเรามี human connection หรือว่าความสัมพันธ์กับคนคืออาจจะเป็นทั้งเจ้านายทั้งเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยเวลานิดๆหน่อยๆเป็นการ small talk ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบหรือเป็นการแชร์อะไรที่มันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่านั่นคือการผ่อนคลายและการปล่อยความเครียดออก สิ่งเหล่านี้มันขาดหายไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาสมดุลใหม่ด้วยการเติมหรือการซอยสิ่งเหล่านี้ลงไปในกิจวัตรประจำวันที่เราต้องทำงานที่บ้าน
สรุปแบบนี้ได้ขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งมันมีสิ่งที่เรียกว่า
อะฮะ
connection กับสังคมเดิมเราใช้ชีวิตในสังคมเรารู้สึกเชื่อมโยงกับกลุ่มสังคมหลายกลุ่ม บางทีแค่เราเดินทางเราก็เห็นว่าเฮ้ยนอกจากเราเป็นมนุษย์ออฟฟิศแล้วยังมีมนุษย์ออฟฟิศอื่นๆเป็นร้อยเป็นพันเขาก็ยังเดินทางไปทำงานเวลารู้สึกเฮ้ยเหนื่อยจังเลยแต่เราเงยหน้าขึ้นมาเฮ้ยคนอื่นเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเรากำลังไปทำงานเรามีความรู้สึกเชื่อมโยงและสิ่งนี้มัน support ตัวเราอยู่ หรือมีความเคลื่อนไหวอะไรในสังคมเรารับรู้จากการที่เราได้ออกไปเจอคนหรือว่าเห็นข่าวสารอะไรแบบนี้ค่ะ พอเราต้องอยู่แต่ที่บ้านเนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นว่าคนอื่นๆก็ผ่านประสบการณ์เหนื่อยล้าอันนี้เหมือนกันมันน้อยเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ที่จะแบบยังรับรู้สิ่งที่เคลื่อนไหว ในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมที่ทำงาน สังคมของเมืองที่เราอยู่สังคมประเทศ หรือสังคมครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คีปสิ่งนี้ให้มันยังมีอยู่บ้าง ไม่อย่างนั้นพอไอ้ก้อนนี้มันหายไป บางทีเราจะไปอยู่ในจุดที่แบบทำไมเราเหนื่อยล้าอยู่คนเดียวนะ ทำไมชีวิตฉันมันแย่ขนาดนี้ ทำไมมันเครียดขนาดนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริงในภาพใหญ่ คิดว่าภายหลังของประตูทุกบ้าน ทุกคนก็หวั่นไหวท้อแท้แล้วก็เหนื่อยล้ามาก คล้ายๆกับเรา การที่รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวมัน ก็ช่วยสร้างแรงใจแล้วก็สร้าง balance ให้กับใจเราได้เหมือนกัน
งั้นฝันว่า keyword สำคัญของการที่จะทำให้4ข้อนี้สำเร็จฝันว่าประตูบานแรกมันน่าจะคือการที่เราต้องเพิ่มความละเอียดอ่อนให้กับตัวเองขึ้นอีกนิดนึงป่ะพี่ดาวแบบละเอียดอ่อนสังเกตจากที่เราแบบทำไปโดย automatic อัตโนมัติโดยที่แบบไม่รู้ว่าเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราลองสังเกตไอ้ตัวเองมากขึ้นเราจะถึงจะค้นพบสิ่งนี้หรือเปล่าพี่ดาว
เดาว่าถ้าละเอียดอ่อนแล้วก็ลดโหมด Auto Pilot ซึ่งเดิมเปิดบ่อยๆ คือเป็นสิ่งที่เรามักจะเชียร์ทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีโควิดไม่โควิด จะต้อง work from home หรือ work from ที่ไหน เพราะว่าการใช้ชีวิตแบบออโต้แล้วคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เหมือนเหมือนเดิม เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะรันไปเหมือนเหมือนเดิม มันค่อนข้างเสี่ยงมากในชีวิตอยู่แล้ว เห็นว่าเดิมอ่ะมันเคยเป็น
อืม
choice ไงว่าบางคนอยากจะแบบก็จะออโต้ไพลอตแบบนี้เพราะว่าปลอดภัยแบบนี้ก็จะใช้ชีวิตแบบนี้
อืม
ก็ได้ หรือใครอยากจะแบบ เฝ้ามองทุกอย่างที่เข้ามาเป็นสิ่งใหม่ตลอด รู้หมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ แต่ณตอนนี้ มันไม่มี choice แล้วไง โหมดออโต้ไพลอตของทุกคนมันถูก off ไปอ่ะ มันไม่สามารถทำงานได้ แล้วมันเหมือนคนขับรถ เกียร์ออโต้มาตลอด วันหนึ่งเขาบอกว่าเกียร์ออโต้ไม่ทำงานแล้วนะ
อืม
ต่อจากนี้คือเกียร์ manual เกียร์กระปุก โอเค มันจะมีมนุษย์ที่เคยขับเกียร์กระปุกมาก่อน ก็จะขับไป ออกแรงมากกว่าเดิม วิสัยแบบเดิมใช้ไม่ค่อยได้ ปรับตัวแป๊บหนึ่งพอได้ บางคนขับเกียร์กระปุกไม่เป็นเลย ก็ได้เวลาที่จะลองหัดขับติดๆดับๆติดๆดับๆก็ได้ แต่ตอนนี้เรากำลังเพิ่งหลุดออกมาจากโหมดออโต้ไพลอตเดิม แต่ อย่าไปติดกับว่าเดี๋ยวจะมีออโต้ไพลอตแบบใหม่เลย ใช่ใส่ใจกับวันนี้ทีละวินาทีก็ได้ ทีละนาทีก็ได้ ทุกวันคือวันใหม่ตลอด ทุกอย่างคือสิ่งใหม่ตลอด วันนี้เจอสมดุลแล้ว พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ วันใหม่เพิ่มเข้ามา อะไรจะเกิดก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราหมั่นเช็คสมดุลเราตลอด สิ่งนี้ค่ะ มันก็ช่วยทำให้เราอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า healthy
ใช่เพราะฉะนั้นถึงเวลาการหาสมดุลแล้วก็ฝึกขับรถ
เกียร์กระปุก
เกียร์ กระปุกแบบใหม่กันละกันนะครับ
จริง ฟัง Are You OK episode นี้แล้วลองสำรวจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างดูว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจว่าโอหรือไม่โอ ลองปรึกษานักจิตบำบัดหรือว่าคุณหมอก็ได้ จะได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็โอเคกันทุกคนนะคะ
The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.